สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะกับเราทั้งสองคนนะคะ
ค่ะ
บูสุรีรัตน์จุดหนังแท้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็พลอยพัฒน์สอนเรียมนวยค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคย
เออ สีสันแห่งความสวยงามก็จะมาเจอเรา
ใช่กับอากาศ ร้อนๆแบบนี้นะ
ได้ข่าวว่าเมื่อกี้บอกหนาว
โอ้ยเราอยู่ในห้องแอร์แล้วก็หนาวไง
<laughs> เอ
แต่ว่าตอนเหมือนแบบว่าออกไปข้างนอกนี่โอ้โหอากาศร้อนมากพอตอนเย็นฝนตกเนอะ
อ ค่ะ ค่ะ แน่นอนจะบอกว่าสภาพอากาศประเทศไทยตอนนี้กำลังแปรปรวนมากแต่ว่าจิตใจคนอย่าแปรปรวนตามนั่นเองนะคะ
วุ่นวายมากๆเลย ใช่แล้วค่ะ นี่เลยเมื่อเช้า
ยังไง
มาอ๋อไม่ใช่เมื่อเช้าสิเมื่อเช้าได้ทราบข่าวมาแต่ว่าข่าวจริงๆแล้วมันออกมาหลายวันแล้วได้ดูไหมที่แบบว่าสตันท์แมนคนนึงขับเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ตกลงมานั่นเห็นภาพแล้วโอ๊ย
อืม อ่า อ๋อ เห็น
หวาดเสียว everything
เหมือนตุ๊กตาหล่นลงมาแบบทำมันไม่คิดว่าจะเป็นชีวิตคนแล้วก็หล่นลงมาท่ามกลางค่นมองนี่ที่เป็นสายเป็นพันพันคู่อะสำหรับสายตาเออ
เอ อ ใช ใช่แล้วบูและที่สำคัญเลยนะเพราะก็คือแบบว่าเขาอะขึ้นไปได้แล้วนะเขาจะโชว์อย่างนี้เขาเป็นสตันท์แมนไงพอเขาจะโชว์ใช่ไหมแล้วปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นมา
ค่ะ อืม ค่ะ ยัง อืมผิดพลาด
คือโชว์จะเสร็จแล้วเกือบจะได้โชว์แล้วบูล่วงบูบูบูแล้วที่สำคัญที่บอกว่าที่สำคัญก็คือว่าคนที่เป็นผู้เข้ามาชมนะเป็นแบบว่า
อืม อ่า
เป็นคน family อ่ะเป็นครอบครัวแล้วมีเด็กๆมาอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมเป็นครอบครัว มันจะต้องเป็นภาพติดตานะแต่จ่
ใช
ริงๆแล้วความจริงไม่น่าเสี่ยงนะสำหรับชีวิตคนซึ่งไม่มีอะไร
ท่ามกลางคนเยอะแยะนะ
ใช่ซึ่งไม่มีอะไรมาการันตีได้เลยว่าวันเนี้ยเป็นจะเป็นวินาทีสุดท้ายที่เราจะอยู่อะ
แต่อาชีพของเขาไงด้วยความที่แบบว่าเขารักอาชีพของเขาแล้วความแบบ
เออ แต่ 40กว่าแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่เขาก็แบบว่ารักความหวาดเสียวเนาะอ่านี่
อ่าแต่ก็ขอแบบเป็นกำลังใจสำหรับครอบครัวของสตันท์แมนคนนั้นด้วยละกันนะคะ
อืม ใช่แล้วค่ะโอ้ยแต่ละข่าวเนาะในแบบว่าเราเปิดหนังสือพิมพ์หรือว่าดูทางอินเทอร์เน็ตนี้มีแต่ข่าวน่ากลัวเข้าไปทุกวันทุกวันแล้วนะคะคุณผู้ชมยังไงก็ต้องดูแลกับตัวเองกันด้วยเนาะจะไปไหนมาไหน
อืม ค่ะ อืม ก็ร้องไห้จนเคืองตาเลยอ่า
ไม่ใช่ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเรามีเกร็ดความรู้มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะเป็นเรื่องของนี่เลย
อืม ค่ะ ดวงตา
ถูกต้องค่ะดวงตาฉันไม่ค่อยเห็นอะไรเพราะตาฉันบอดเพราะว่าฉัน
ค่ะ ความรัก <laughs> เจ๊อย่าเล่นลอย
ถูกต้อง ฉันกำลังมีความรักฮะนะคะเขาบอกว่าดวงตาของเรานะคะเป็นดวงตาที่ต้องใช้งานทุกวันค่ะไม่ว่าจะเป็น
<laughs> เออ ค่ะ
นั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะทุกๆวันค่ะทำงานจนดึกจนดื่นนะคะบางทีมี
อ่า
OT มาอีกโอ๊ยซึ่งเราไม่เคยมีนั่นเองนะคะจนเกือบสว่างนะคะเราก็เลยต้องมีวิธีการบำรุงดวงตากันมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อันดับแรกเลยนะคะเขาบอกว่านี่เลยเราสาวๆหลายๆคนนะคะต้องมีการแต่งตากันเป็นประจำอยู่แล้วค่ะล้างครีมรอบดวงตาทุกวันนะคะเนื้อครีมที่เกาะนะคะเป็นก้อนแข็งๆนะคะไม่ใช่เล็กๆนะคะถ้าหากหลุดเข้าไปในดวงตาของเราเป็นประจำนะคะจะเป็น
ยังไงเอ่ย ค่ะ ค่ะ
จะเป็นขูดนะคะใช่แล้วมันก็จะไปทำให้ขูดบริเวณแบบว่าเปลือกตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเกิดการถลอกได้นะคะ
สะสม เยื่อตาอะไรอย่างเงี้ยอ่า ค่ะ
สาวๆที่ต้องแต่งหน้าทุกวันอย่างเราทั้งสองคนนะคะจึงต้องล้างครีมและมาสคาร่าที่ป้ายออกให้หมดนะคะเพราะว่ามาสคาร่าแบบว่าบางทีล้างออกไม่หมดแล้วก็แสบตานะ
ค่ะ ค่ะ มันเป็นก้อนเลยนะ มันเป็นก้อนแล้วมันเข้าไปสะสมข้างในพอตอนเช้าอ่ะพอเวลาเรามาล้างหน้า
โอ้โหมาเต็มเลยอ่ะ
ใช่เป็นคราบดำๆแล้วหืมเรานอนปิดตาอยู่ได้ไงตั้ง8 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องนะคะ
แต่เรานอนกัน16 ชั่วโมง
ใช่ไม่ใช่แล้วพี่นะ
ฮึ <laughs> ค่ะ
เป็นแบบประเภทนี้ด้วยคือแบบว่ารู้นะว่าล้างไม่เกลี้ยงแต่ก็ไม่เช็ดซ้ำอ่ะ
อืม อืมทำไมล่ะ
คือเหมือน คือเหมือนแบบว่าบางที
ชั่วโมงนั้นฉันอยากจะ sleeping
ใช่แล้ว
อืม
คือด้วยความที่เราเอาแบบว่าที่มันทาตามันจะมีโดยเฉพาะใช่ไหมก็เช็ดแล้วแต่ว่านั่นแหละเราเช็ดแล้วแต่ขอบตาล่างอ่ะมันยังเช็ดไม่หมด
อ่า อ่า อืม เออมันจะเช็ดไม่ค่อยออกแต่ว่าบัวเป็นคนที่ถ้าล้างหน้าจะล้างให้เกลี้ยงเกลาเลยสะอาด
ใช่ ฉันก็ดื้อไง
ล้างโฟมล้างหน้าล้างหลายๆรอบอืม
เออฉันก็ดื้อฉันก็ไม่เช็ดฉันเช็ดแล้วว่าฉันจะ
อืม
เช็ดจนเจ็บแล้วฉันก็เลยไม่เช็ดแล้วอะไรอย่างงี้ปรากฏว่าตอนเช้ามาตาแดงจึงเลยเป็นบ่อย
เออ มันก็เป็นอุทาหรณ์แล้วกันอ่ะ
ถูกต้องค่ะต่อมาค่ะเขาบอกว่ากินหอมแดงสีกินหอมใหญ่สีแดงเขาเรียกว่าหอมอินเดียตรงนี้นะคะหรือว่าหอมยำนั่นเองเทียบกันแล้วนะคะหอมใหญ่สีแดงนะคะมีสารเกอร์เซตินนะคะซึ่งต่อต้านอนุมูลอิสระอันเลิศมากๆคุณผู้ชม
ค่ะ อืม ค่ะ เออชอบกินเป็นคนชอบกินหอมอยู่
ได้มากกว่าสีขาวเยอะเลยนะคะคุณผู้ชมและสารในตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการป้องกันนะคะในส่วนของต้อกระจกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นนั่นเองและก็ริดสีดวงตาสวยๆของเราก็จะไม่เกิดขึ้นด้วยถ้ากิน
ค่ะ อืม
นี่เลยกินหัวหอมใหญ่สีแดงบ่อยๆนั่นเองค่ะ
อืมค่ะ
ต่อมาค่ะเหนื่อยนักพักสายตากันบ้างค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเคยพักสายตากันบ้างหรือเปล่าวิธีการง่ายๆนะคะ
งีบเลย ค่ะ
เคยอ่านเจอมานะคะเขาบอกว่าให้มองไปในพื้นที่ที่มันเป็นสีเขียว
อืม
ต้นไม้นะคะโต๊ะทำงานของเราเนี่ยควรจะมีต้นไม้สักต้นหนึ่งเพื่อเอาไว้ให้เราพักสายตาใช่แล้ว
ค่ะ สบายตาพอเวลาเรามองอะไรที่เป็นสีเขียวสีฟ้าเราจะค่อนข้างรู้สึกสบายตานี่
ใช่แล้วค่ะหรือว่ามองต้นไม้นะคะจะทำให้เรารู้สึกสบายตาค่ะดวงตานะคะก็เปรียบเสมือนอวัยวะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อื่นๆค่ะที่รู้สึกปวดเมื่อยอ่อนล้าได้เหมือนกันนะคะการใช้สายตาโดยไม่พัก โดยไม่พักไม่แก้กันเลย
เออไม่แก้
<laughs> โดยไม่พักนะคะจะทำให้สมรรถภาพสายตาของเราแย่ลงค่ะฉะนั้นนะคะทุกๆ30นาทีค่ะควรให้สายตาของเราได้พักบ้างนะคะหรือว่าพักสัก30วินาทีก็ยังดีเช่นการนอนหลับอะไรอย่างนี้ก็สามารถช่วยได้นั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ก็แต่ว่านอนกลนกันยาวเลยก็ไม่ work อ่ะ
ถูกต้องค่ะ
ต่อมานะคะการสวมแว่นตากันแดดนะคะสามารถสวมเพื่อป้องกันรังสี
อืม
UV ค่ะไม่ใช่แค่แบบว่าเห็นวัยรุ่นชอบสวมแว่นตาจะคิดว่าโก้เก๋อะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าควรที่จะสวมอย่างมากเลยนะคะสำหรับแว่นตากันแดดนี้เพื่อ
ค่ะ โอ้โห ใช่แล้วค่ะ
ป้องกันฝุ่นละอองเข้าตาด้วยเวลาขับมอเตอร์ไซค์หลายคนจะชอบใส่อย่างนี้นะคะก็เป็นวิธีที่ดีอืม
จริง จริงๆว่า ใช่แล้วจริงๆแว่นกันแดดราคาออกจะแพงนิดนึงถ้ามัน
ค่ะ ค่ะ
แบบว่าเลนมัน UV นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วค่ะมันคุ้มมากๆในการเลือกแว่นกันแดด1ชิ้นนะคะที่ราคาอาจจะแพงนิดนึงแต่ว่าสามารถใช้ได้นานมากๆค่ะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าเขาบอกอย่างนี้เลยนะคะว่าสำหรับแว่นตากันแดดนะคะที่แบบตามท้องตลาดทั่วไปก็ไม่ได้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะแต่เขาบอกว่าแว่นสายตาแว่นแฟชั่นกันแดดอย่างนี้นะคะเช่นสีส้มสีแดงสีเหลืองตามตรงเลนอะนั่นเองนะคะจะทำให้ประสาทตาเราทำงานหนักมากยิ่งขึ้นค่ะเพราะเราจะเกิดอาการเพ่งแล้วก็สีมันจะผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงนะคะทำให้เรารู้สึกค่อนข้างปวดหัวเวลาใส่นานๆนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยควรที่จะเลือกแว่นตากันแดดนะคะที่ทำมาจากเลนส์ที่เขาแบบว่าวิเคราะห์วินิจฉัยแล้วว่าไม่ปวดประสาทตาของเราแน่นอนอะไรอย่างนี้นะคะก็เลือกนิดนึงนะคะสำหรับแว่นตากันแดดนะคะ
อืม ใช่แล้ว อืม ใช่ค่ะ
ต่อมานะคะการกินผักขมนะคะ
ค่ะ โอ้เหรอป๊อปอายอย่างงี
อาทิตย์ละ2 ครั้งแน่นอนเลย้เพราะเขาบอกงี้ค่ะว่าผักขมนะคะอุดมไปด้วยยอดสารอาหารนะคะที่บำรุงสายตานั่นเองค่ะ
ค่ะ อ่าใช่อืม
เช่นรูทีนนั่นเองนะคะซึ่งเป็นวิจัยช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคต้อกระจกสายตานั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะอืม
ยังไงก็สำหรับนี่นะผักขม
ใช่
เราก็เป็นโอลีฟไงเราก็กิน
เป็นป๊อปอายอ่า
เราก็เป็นแฟนป๊อปอายเราเป็นโอลีฟอะไรอย่างงี้ก็กินด้วย
อ่า เออใช่แล้ว
ต่อมาค่ะ ตรวจความดันเป็นประจำเอ๊ะตรวจทำไมเกี่ยวอะไรกับตา
อายุเท่านี้ยังตรวจได้อยู่หรือเปล่า
ได้สิเขาบอกงี้เลยนะคะการตรวจความดันเป็นประจำนะคะในเรื่องของโรคความดันโลหิตค่ะจะไม่ทำลายสุขภาพเพียงอย่างเดียวเขาว่าอย่างนี้เลยนะคะและยังทำลายสุขภาพตาให้เสียไปด้วยค่ะเพราะว่าความดันโลหิตที่สูงกว่าปกตินะคะจะทำลายหลอดเลือดที่เข้าไปเลี้ยงในดวงตานั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะเราอย่ามองข้ามในเรื่องของการตรวจความดันเป็นอันขาดนะคะเพราะจะเป็นผลร้ายในอนาคตกับดวงตาของคุณนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ อือหือ ค่ะ
ต่อมาค่ะ การระเหยของน้ำมันกันสักนิดนึงนะคะเอ้ยเหยาะขอโทษค่ะ
อืม ค่ะ
เหยาะน้ำกันสักนิดนึงนะคะกับบริเวณดวงตาเราก็ยังไงเนี่ย
ค่ะ อ๋อก็คือแบบว่าน้ำตาเทียมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นั่นเอง ใช่อะไรทำนองนั้นนะคะแต่ว่าต้องเลือกดีๆนะน้ำตาเทียมไม่ใช่ตามท้องตลาดมันก็มีเยอะแยะมากมายนั่นเองนะคะเขาบอกว่าน้ำ
อืม ค่ะ ใช่เพราะน้ำตาเทียมที่ซื้อตามคลินิกนะคะที่เป็นแบบว่าคลินิกจักษุแพทย์จริงๆนะมันราคาประมาณ500กว่าอืม
ค่ะ แล้วเขาบอกงี้เลยนะคะห้ามเด็ดขาดนะคะสำหรับการหยอดน้ำตาเทียมนะคะที่มีกลิ่นมีสี
อืม ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีออกมานะเป็นรสเป็นกลิ่นมะลิ
เฮ้ย น่ากลัว
หยอดน้ำตาเทียมเป็นมะลิลองคิดดูสิ
หล่อนเราจะบ้าเหรอเราจะหยอดทำไมให้เป็นวันลิ
เราอะไรจะหอมอะไรขนาดนั้น
หล่อนไม่ได้เป็นขนมหวานหล่อนอย่าใช้อย่างนั้นเลยจริงๆ
อันตรายมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยควรที่จะหยอดน้ำตาเทียมแต่ว่ายิ่งถ้าอยู่ในห้องแอร์เราก็หยอดบ้างนะคะเพราะว่า
อืม ค่ะ
กระจกตานะคะเลนตาของเราเนี่ยจะได้ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ไม่แห้งด้วยนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยควรเลือกน้ำตาเทียมที่ค่อนข้างดีนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่แบบว่ามีการรองรับนะคะจากแพทย์ต่างๆนะคะไม่ควรตามท้องตลาดอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
29 บาทอ่ะเคยเห็นนะน้ำตาเทียม 29 บาท
น้ำเกลือก็อย่าไปทาอย่าไปใช้นะคะคุณผู้ชมอย่าใช้เลย
มีบางคนเอาน้ำเกลือล้างคอนแทคเลนส์เคยเห็นอยู่เพราะว่าเคยเป็นนิดนึง
อ่าฮะล้างคอนแทคได้ค่ะแต่ว่าเอามาหยอดตาไม่ได้นะคะ
ต่อมาค่ะ
อืม
กินมันเทศบ่อยๆนะคะ มันเทศจะอุดมไปด้วยวิตามิน A ค่ะ ซึ่งก็ได้ทราบกันอยู่แล้วว่าวิตามิน A นะคะ
ค่ะ
ช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตาโดยตรง สายตามาสายตาอะไรล่ะ
ค่ะ
สายตาโดยตรงนั่นเองนะคะ จะทำให้มองเห็นในที่มืดได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ต่อมาค่ะ ปรับจอคอมพิวเตอร์นะคะ ให้แหงนลงอ่ะสักเล็กน้อย
เออ
เพราะว่าถ้าเงยขึ้นนะคะ จะทำให้เราเมื่อยด้วย แล้วก็ การมองอ่ะ มันจะทำให้ผิดเพี้ยนไปนั่นเองนะคะ
ค่ะ
แสงจ้าจากคอมพิวเตอร์ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วควรหาอะไรมาซีนตรงบริเวณหน้าคอมพิวเตอร์นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะมีวิธีการแนะนำนะคะ
อ่ะ
เกี่ยวกับการดูแลดวงตาเรานะคะ ให้แบบอยู่อะไรนะ ให้อยู่คู่กับเราไปนานๆได้นะคะจากคุณหมอ
ใช้แล้วเป็นดวงตาที่สวยนั่นเองนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าต้องติดตามช่วงหน้าค่ะเพราะเคล็ดลับดีๆนะคะต้องรออยู่ในช่วงสำคัญของรายการอย่างนี้
ค่ะ ช่วง
เออ
หน้าค่ะ สำหรับช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
ค่ะ
พวกเราเข้มแข็ง พวกเราแข็งแรง พวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ ด้วยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง ด้วยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
ก่อนอื่นเนี่ยเลยก็คงต้องเริ่มตั้งแต่วัยเด็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กทารก คุณหมอเด็กก็คงจะช่วยดูแลให้ก่อน ซึ่งถ้าเกิดปัญหาเช่น มีปัญหาที่ตา คิดว่ามีปัญหาที่ตาก็คงจะส่งมาให้จักษุแพทย์ดูนะคะพอวัยอนุบาลเนี่ยก็คงจะมีที่โรงเรียนจะช่วยกันเขาจะช่วยดูเช็คสายตาให้ดูระดับสายตา แล้วก็ถ้าพบว่ามีสายตาที่ต่ำกว่าปกติก็จะส่งมาให้วัดสายตา บางทีเราก็จะพบว่าเด็กๆเนี่ยมีสายตาสั้น สายตายาวหรือสายตาเอียง เมื่อแก้ไขด้วยแว่นแล้วเนี่ยก็จะเห็นชัดขึ้นทำให้ได้เรียนหรือมองได้อย่างปกตินะคะ พอพ้นวัยรุ่นไปนะคะ ก็คงจะมีคล้ายๆกับในเด็กก็คือปัญหาสายตานะคะหลังจากนั้นวัยทำงานก็คงจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการทำงาน เช่นการใช้คอมพิวเตอร์พอเวลาเราใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยก็มักจะล้า นะคะก็คือแนะนำว่าให้คนไข้ที่ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยหนึ่งกระพริบตาบ่อยๆอันที่สองเนี่ยทำงานไปสักชั่วโมงหนึ่งหลับตาพักนะคะแล้วก็ทุก2 ชั่วโมงลุกขึ้นเปลี่ยนอิริยาบถถ้าเกิดยังทำอย่างนี้แล้วเนี่ยไม่ดีขึ้นอาจจะต้องมาพบจักษุแพทย์เพื่อเช็คดูว่ามีปัญหาสายตาหรือว่ามีปัญหาอื่นๆอีกหรือเปล่านะคะสำหรับในวัยผู้ใหญ่คือตั้งแต่อายุ 40 ปีขึ้นไปอันนี้ขอแนะนำให้เช็คสุขภาพตาทั่วไปเพราะว่าในอายุประมาณ 40 เนี่ยเราจะพบว่ามีต้อหินนะคะหรือว่าต้อกระจกหรือปัญหาโรคอื่นๆที่ทำให้คนไข้เนี่ยมองไม่ชัดปวดตาไม่สบายตาหรือการมองเห็นลดลงนะคะก็แนะนำว่าให้มาเช็คสายตา เช็คความดันตานะคะแล้วก็อาจจะวัดสายตาอีกทีนึงนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็คือจะดูไปตาม โรคทั่วๆไปอย่างเช่นถ้ามีเบาหวานก็แนะนำว่าให้มาเช็คเบาหวานขึ้นตาทุกปีถ้าไม่มีก็คือแนะนำเหมือนกันก็คือว่า1 ปีเนี่ยมาดูครั้งหนึ่งมาเช็คระดับสายตาดูความดันตานะคะ
อ่า
นั่นเองนะคะนั่นก็คือวิธีการถนอมดวงตาของเราหรือว่าวิธีการบำรุงรักษาเล็กๆน้อยๆเนาะที่มันมีมาฝากกัน
ค่ะ เออ ค่ะยังไงก็เป็นเกร็ดความรู้นะคะ
อืม
รับรองว่าดวงตาของคุณเนี่ยจะอยู่สวยคู่กับเราไปนานๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะและเห็นว่าสำหรับช่วงนี้นะคะนอกจากวิธีการเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะน้องบู้ยังมีงานดีๆมาฝากเราอีก
อ่ะ ค่ะ แน่นอนเลยนะคะสำหรับ DI Story นั่นเองค่ะที่ทางโรงพยาบาลเปียเวชนะคะได้ทำการจัดขึ้นมาเจ๊เกี่ยวกับ
เป็นงานอะไรคะ ค่ะ ค่ะ
คนสูงอายุไม่งอแว่นเน่เป็นเกี่ยวกับโรคกระจกตาโรคต้อต่างๆนะเดี๋ยวเราไปดูว่างานนี้เขาจัดขึ้นมาได้อย่างไรนะคะแล้วก็วัตถุประสงค์ของงานเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ
อืม ค่ะ อือหือ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นลักษณะแล้วก็สิ่งที่ แล้วผมก็มาให้คุณหมอตรวจ อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะคุณหมอก็ตรวจว่า ก็เป็นต้อกระจกเหมือนกัน แต่เป็นต้อกระจกในระยะแรกๆนะครับซึ่งก็ ไม่มีผลอะไรกับการมองเห็นแต่ถ้านานไปก็ต้อง มารักษาต้อกระจกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็น ตัวหนึ่งที่ทำให้ความสนใจเพิ่มมากขึ้น นะครับประกอบกับว่าถ้าเป็นต้อกระจกเนี่ยสามารถเบิกประกัน ชีวิตได้อันนี้ก็เพิ่มความน่าสนใจขึ้นไปอีกนะครับ ครับก็เลยมา ปรึกษาคุณหมอต่อไปอีกระยะหนึ่งนะครับ
หมอก็จะอธิบายเรื่องของที่หมอเคยพูดกับคนไข้ให้คนไข้ฟังเหมือนแกฮะเราจะมีการหยอดยาชานะคนไข้ต้องนอนนิ่งทีนี้ก็ต้องมาถามความรู้สึกของคนไข้ใหม่จริงๆเพราะว่าน่าจะยังไม่ลืมเรื่องการเจ็บแผลเพราะว่า ผมรู้สึกว่าเพิ่งดูตาที่สองไปไม่นานนี้เองนะฮะก็คือยังน่าจะจำเหตุการณ์ในห้องผ่าตัดผมว่าน่าจะอธิบายได้ว่าสมัยมันเปลี่ยนตอนนี้เป็นยังไงบ้างคือตอนนี้คุณนนชัยก็คือเจอสมัยนี้ลองเล่าเหตุการณ์ในห้องผ่าตัดในแง่มุมของคนไข้นะฮะคือในแง่ของหมอหมอก็รู้สึกเหมือนเดิมทุกครั้งเลยคนไข้ไปถึงหมอก็คลุมผ้าเห็นแต่ตาแล้วก็ทำอย่างเงี้ยเหมือนเมื่อกี้นะฮะหมอเห็นอยู่แค่นั้นหมอไม่เคยไปอยู่ใต้ผ้าสักทีนะฮะนั่นคือต้องให้คนไข้ที่อยู่ใต้ผ้านะเป็นคนอธิบายให้คนไข้คนต่อไปเพราะว่าผมก็อยากจะให้แบบทุกคนรับรู้ปัญหาเหมือนกันว่าหมอบอกว่าโอ้หมอไม่เจ็บเลยเพราะหมอเป็นคนทำหมอไม่เจ็บเลยสักทีนะฮะคนไข้เป็นไงฮะลองเล่าให้
ก็ยืนยันนะหมอคงไม่เจ็บแน่นอนครับ <laughs> คนไข้ต้องเจ็บอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมเรียนให้ทราบได้ว่าต้องเจ็บนะครับ ทีนี้ก่อนทำเนี่ยหมอเขาก็จะใส่ยาชา นะครับที่ดวงตานะครับก็คือตอนทำเนี่ยนะครับมันไม่เจ็บนะแต่พอหลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ย นะครับพอยาชามันเริ่มหมดฤทธิ์ <laughs> มันก็จะเริ่มรู้สึกเจ็บแต่การเจ็บตรงนี้เนี่ยมันจะรู้สึกระคายเคืองที่ตาที่เราทำนะครับเพราะยังไงแผลมันก็ยังอันนี้ก็จะพูดง่ายๆก็คือมันเป็นผ่าตัดสดนะครับ เพราะว่าหมอก็จะเจาะเข้าไปข้างในเพื่อที่จะ สลายเลนตา นะครับสลายเลนตาเก่าออกแล้วก็เอาเลนตาใหม่เนี่ยสอดเข้าไปนะครับถ้าผมจำได้ก็ประมาณสัก ไม่น่าเกิน20 นาทีนะครับในนั้นนะครับ
เนื่องจากว่าทางศูนย์จักษุแพทย์ ศูนย์จักษุของโรงพยาบาลเวชเนี่ยมีโครงการ ที่อยากนำเสนอนวัตกรรมใหม่นะฮะคือเราพบว่า คนไทยนะฮะ ส่วนใหญ่ก็มีปัญหาเรื่องสายตานะฮะแต่ที่เป็นปัญหามากคือคนสูงวัยนะฮะก็คือโรคต้อกระจกนะครับ ต้อกระจกเนี่ยก็เป็นปัญหาที่ ปกติที่เรามีการในเมืองไทยสถิติคือ มีการผ่าตัดเปลี่ยนเลนส์แก้วตาต้อกระจกเนี่ยปีหนึ่งมากกว่า 100,000 รายนะฮะแต่จาก การเปลี่ยนเลนส์ที่เข้าไปทดแทนนี่นะฮะ ปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีเลนส์รุ่นใหม่นะฮะที่ถือว่ามีความก้าวหน้าสูงมากคือใช้ทั้งมองใกล้และมองไกลได้ในการเปลี่ยนครั้งเดียวนะฮะซึ่งในปกติแล้วเนี่ยก็มีราคาสูงตอนนี้เราทำโครงการพิเศษเพื่อให้คนไทยได้มีโอกาสใช้เลนส์ชนิดนี้ในราคาเหมือนทั่วๆไปนะครับ มันเป็นที่มาของการจัดโครงการนี้อันแรกคือตั้งใจจะเสนอนวัตกรรมใหม่ในการเปลี่ยน เลนส์เทียมสำหรับการ รักษาโรคต้อกระจกนะครับ ในราคาพิเศษนะครับนอกจากนั้นนี่เราก็มองเห็นว่าในเมื่อ คนที่ เปลี่ยนเลนส์ต้อกระจกชนิดใหม่แล้วเนี่ยแว่นตาเนี่ยก็ไม่ต้องใส่อีกแล้วเพราะในปกติแล้วโดยคนทั่วไปเวลาเปลี่ยน ต้อกระจกเนี่ยก็ต้องใส่แว่นเช่นว่า มองไกลชัดจากการเปลี่ยนเลนส์แต่ว่ามองใกล้ต้องใส่แว่นเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็หรือกลับกันก็แล้วแต่ เพราะตอนนี้แว่นตาไม่ต้องใช้ก็เลยคิดว่าเมื่อไม่ใช้ก็เอามาบริจาคทางมูลนิธิของรามเวชก็มีโครงการแบ่งปันแว่นก็ให้ ทุกท่านได้มีโอกาสมอบแว่นตาที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยมารวบรวมนะฮะรวมทั้งแว่นตาของเด็กๆก็ได้ฮะวัยรุ่นที่อาจจะเบื่อแล้วหรือว่าใช้ไม่ได้แล้วก็มารวบรวมกันเพื่อไปให้คนที่จำเป็นต้องใช้แว่นต่อไปนะครับซึ่งเราจะรับบริจาคถึง30 กันยานี้นะครับเราไปมอบให้นะครับ เพราะว่าจริงแล้วแม้แต่เด็กเองนะครับที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นอย่างนี้กันนะฮะถ้าได้รับการใส่แว่นตาแก้ไขนะช่วยไปเนี่ยในระยะยาวเนี่ยสายตาเขาก็จะ ไม่สูญเสียมากนะครับมันคนที่จะเป็นต้องการแว่นก็ต้องใส่แว่นนะครับ มันก็เป็นโครงการที่ต่อเนื่องจากการโครงการแรกขึ้นมานะนอกจากนั้นเนี่ย เรื่องตาเนี่ยเพื่อให้ครบเครื่องนะฮะตานี่นอกจากจะเป็นการอวัยวะที่เราใช้ในการที่มองเห็นอ่านหนังสือทำงานแล้วเนี่ยสายตาก็ยังเป็นเรื่องของบุคลิกใช่ไหมครับบุคลิกในการที่จะมองถึงว่าบุคลิกภาพที่ดี หรือแม้แต่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเป็นการสื่อสารทางอารมณ์อย่างหนึ่งนะครับเพราะเนี่ย เราก็มีอีก2ส่วนคือส่วนที่เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับตาเช่นแว่นตาหรืออะไรที่เกี่ยวกับตาทั้งหลายเนี่ยให้มาเลือกใช้ให้มาเลือกดูที่เหมาะสมเสริมบุคลิกนะครับและสุดท้ายก็คือการแต่งตานะฮะการแต่งตาเนี่ยแต่งให้ดูดีดูเหมาะสมบุคลิกกับการทำงานหรือการ กิจกรรมต่างๆ ของชีวิตต่างๆนะฮะก็เลยจัดเป็น4โซนนะฮะ4โซน ให้ครบเครื่องเรื่องตา จริงแล้วเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่ถือว่า เป็นเทคโนโลยีที่ดีสุดในโลกแล้วแต่ไม่ได้ใหม่ที่สุดนะครับความจริงแล้วเนี่ยต่างประเทศนี่เขาก็ใช้กันมาพอสมควรและหลายปีอยู่แต่เมืองไทยเนี่ยโอกาสที่คนไทยจะเข้าถึง น้อยเนื่องจากว่าราคาเนี่ยสูงมากนะครับ เราก็ใช้เลนส์เรียกว่า monofocal คือเปลี่ยนประเภทเดียวที่ว่าจะเลือกใกล้หรือเลือกไกลเท่านั้นนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยเราได้ทำโครงการพิเศษนะตกลงกับหลายๆส่วนทำให้ได้ราคาที่เหมือนกับในราคาเดียวกับเลนส์ โฟกัสเดียวแต่ได้เป็น multifocal คือเห็นใกล้ไกลได้เพื่อให้คนไทยได้มีโอกาสเข้าถึงเลนส์ตัวนี้ เฉพาะสถิติของทางกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ ก็ในทั้งประเทศไทยเลยมีการผ่าตัดเปลี่ยนต้อกระจกเนี่ยอย่างที่บอกว่าทราบว่าปีหนึ่งมากกว่า 100,000 คนติดต่อกันมาเป็น10 ปีแล้วครับ เพราะฉะนั้นจะมีคนที่ยังไม่ได้ผ่าก็เยอะมันสถิติเนี่ยคงมากมากทีเดียวนะฮะ มีครับก็มีบ้างที่เป็นต้อกระจกแต่กำเนิดก็มีหรือว่าจะเกิดการมีโรคบางอย่างประจำตัวหรือจะผลจากการใช้ยาที่มันผิดไม่ถูกต้องก็มีแต่เจอได้น้อยส่วนใหญ่ 80-90% ก็เกิดต้อกระจกตามวัย เกิดการเสื่อมตามวัยการรักษาถ้าย้อนไปเลยสมัยโบราณถ้าเราจำกันได้นะฮะเราก็จะมีครูที่ท่านอายุมากหน่อยท่านก็ไปเอาเลนส์ออกเฉยๆโดยที่ไม่มีเลนส์เทียมสมัยก่อน แล้วก็หลังจากผ่าตัดแล้วก็เอาแว่นหนาๆมาใส่จำได้ไหมฮะ นานแล้วหลายสิบปีแล้วแล้วต่อหลังก็ดีขึ้นก็มีการผ่าตัดที่ ผ่าตัดเอาเลนที่เป็นต้อออกนะแผลก็จะยาวมากนะฮะแล้วเอาเลนแข็งๆเลนเทียมใส่เข้าไปนั้นยุคอาจจะยุคพ่อแม่เราสัก10-20 ปีที่แล้วเป็นอย่างนั้นซึ่งต้องนอนโรงพยาบาลนานปิดตานานแล้วก็มีปัญหาตามมานิดหน่อยพอสมควรนะฮะ ล่าสุดก็เป็นเทคโนโลยีที่เราใช้ตัว เครื่องไปสลายนิ่วใช้เจาะรูเข้าไปไปดูดนิ่วที่เป็นต้อกระจกออกแล้วเอาเลนส์เทียมใส่เข้าไปซึ่งอันนี้ก็ไปทำกันมาได้หลายปีแล้วนะครับแผลก็เล็ก ไม่ต้องดมยาสลบอยู่โรงพยาบาล วันเดียวหรือไม่อยู่เลยก็ยังได้นะครับ ปิดตาแค่วันสองวันก็ทำงานได้เลยอันนี้ก็ทำงานแต่เลนส์ที่ใช้เลนส์ที่ผ่านมาก็ยังเป็นเลนส์ระยะเดียวถูกไหมครับจนกระทั่งเรามีเลนส์สองระยะซึ่งเป็นการแก้ปัญหา ที่เกิดขึ้นได้ครบวงจรและตอนนี้เป็นครั้งแรกที่เรานำโปรโมชั่นนี้มาเพื่อให้คนทั่วไปได้มีโอกาสได้เข้าถึง เลนส์พิเศษอันนี้การผ่าตัดนี้ก็เป็นมาตรฐานทั่วไปคือว่าก็หยอดยาชาที่ตานะคุณหมอตาจักษุแพทย์ที่ชำนาญเนี่ยใช้เวลาทำทั้งเอาเลนส์เก่าออกแล้วก็ใส่ใหม่เนี่ยไม่ถึง5 นาที เสร็จแล้วนะฮะแล้วคนไข้ก็ปิดตาไว้แค่คืนเดียวรุ่งเช้าก็เปิดตาได้เลยออกกำลังกายเนี่ย จริงๆแล้ว 2-3 วันก็ออกกำลังกายเบาๆได้เลย แต่เรื่องว่ายน้ำคงใช้เวลาระยะหนึ่งอาจจะเป็นประมาณ2 อาทิตย์อันนี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสมแต่ละรายแต่ว่าก็กิจกรรมแทบจะไม่มี limit อะไรมากมายวัน2วันนี้ก็ทำงานทำกิจกรรมทั่วไปได้เกือบทั้งหมด นิยมทำพร้อมกันสองข้างเพราะต้อกระจกเนี่ยเวลาเป็นพร้อมสองข้างแต่เราก็มีบ่อยๆครับเวลาคนที่ไม่ค่อยแน่ใจนะฮะเราก็ขอทำข้างเดียวก่อน นะแล้วก็นัดว่าโดยทั่วไปอีกข้างหนึ่งเราจะรอเดือนหนึ่งแต่ที่ผ่านมาที่เนี่ยนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็ขอกลับไปทำอีกข้างแล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามันดีมากไม่อยากจะรอก็ทำไปสักทีเดียวแต่จริงแล้วเนี่ยทำพร้อมกันไปเลยได้อยู่แล้วก็จริงๆมันก็มี2วัตถุประสงค์นะฮะเรียกว่าต้อกระจกเป็นปัญหา พื้นฐานที่คนสูงอายุทุกคนต้องเจอ ก็เรียกว่าถ้าอายุยืนพอก็จะได้เป็นก็ถ้าเป็นก็นี่ก็ต้องดีใจว่าอายุยืนพอ <laughs> นะฮะ
จริงๆแล้วมันจะเป็นสำหรับคนที่สูงอายุ
คนสูงเท่านั้นใช่ส่วนใหญ่ทุกเกือบทุกคน
ถึงจะดูแลสุขภาพตาดีมากแค่ไหนก็ต้องเป็น
มากน้อยต้องเป็นทุกคนถ้าอายุยืนพอนะฮะ แต่ถ้ายืนไม่พออาจจะไม่เป็นก็ได้มองไม่เห็นนะฮะแล้วก็ การรักษาพวกนี้ก็มันก็มีวิธีเดียวก็คือการเปลี่ยนเลนส์แต่เลนส์จะเป็นแบบไหนเทคนิคในการเปลี่ยนเลนส์มันจะยากง่ายเร็วช้าก็แล้วแต่พัฒนาไปเรื่อยตอนนี้ก็ถึงจุดที่ เป็นเรื่องของวัสดุแล้วล่ะครับการเทคนิคไม่ค่อยมีปัญหาแล้วแล้วก็ปลอดภัย ความเสี่ยงมีเยอะจริงแต่น้อยมากๆถ้าเราทำด้วยเทคนิคที่ถูกต้องเครื่องมือสะอาดเครื่องมือที่ไม่ได้มาใช้ซ้ำอะไรเงี้ยฮะก็ไม่มีปัญหาติดเชื้อต่างๆน้อยมากอาการเจ็บก็เล็กน้อยหลังผ่าตัดเนี่ยแป๊บเดียวนะฮะ ระหว่างทำไม่เจ็บเลย
ค่ะเรียกได้ว่า
คุ้มมากครับคุ้มมากจริงๆ คือเป็นโปรแกรมเป็นโปรโมชั่นที่แบบ คุ้มมากจริงแล้วก็คงอยู่อย่างนี้ได้ไม่นานนักนะฮะเพราะว่าเป็นราคาที่แบบว่าโต ก็คิดว่าอาจจะอีกประมาณไม่เกิน1 ปีก็บริษัทเขาก็ร่วมมือเราได้ไม่นานเท่าไหร่เหมือนกันเพราะว่าเขาก็ยอม ก็ช่วยเรา ก็ตานี่ก็เป็นอวัยวะที่มีความเสื่อมตั้งแต่พูดง่ายตั้งแต่เกิดเลยแหละนะฮะก็ต้องป้องกันเรื่องการติดเชื้อเรื่องการใช้ยาอย่างยาสเตียรอยด์ต้องระวังเพราะทำให้เกิดต้อได้เรื่องแดดแว่นกันแดดจำเป็นครับสายตาต้องแก้ไขสั้นยาวก็ต้องแก้ไขอย่าปล่อยให้นานมีปัญหาระยะยาวได้แล้วก็หมั่นตรวจกับแพทย์ มีปัญหาอะไรก็รีบมาหาแพทย์เพราะบางครั้งเรานึกว่าเราไม่เป็นอะไรแต่จริงๆอาจจะมีต้อกระจกต้อหินหรืออะไรได้โดยเราไม่รู้ตัวนะหรือว่าคนที่อายุสูงวัยเนี่ยแนะนำก็ควรจะมาตรวจ เป็นประจำก็นอกจากจะเรื่องนวัตกรรมใหม่เรื่องการรักษาต้อกระจกแล้วเราก็อยากจะเชิญชวนให้ท่านที่มีแว่นตานะฮะที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับเอามาร่วมบริจาคกับพวกเราทางมูลที่โรงพยาบาลปิยเวชเพื่อนำแว่นตา ทั้งสำหรับคนสูงอายุหรือว่าหนุ่มสาวก็ตามเราก็รับหมดนะฮะเพื่อมอบให้กับคนที่ต้องการแว่นตาอยู่เช่นเป็นเด็กหรือผู้ชราต่างๆตามที่ต่างๆเพื่อนำแว่นตาที่ไม่ใช้แล้ว ให้เกิดประโยชน์ต่อไปก็ขอเชิญชวนนะครับยินดีรับบริจาคณโรงพยาบาลปิยเวชนะครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นงานดีๆนะคะ
ค่ะ
ที่ทางโรงพยาบาลปิยเวชนะคะเขาได้จัดขึ้นค่ะ พูดถึงโรงพยาบาลนี้เขาจัดกิจกรรมเรื่อยๆเลยเนาะ
ค่ะ จ้ะ แน่นอนเลยนะคะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่าสุขภาพอะดูแลสุขภาพนะคะตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยผู้สูงอายุมีคุณพงคุณโมคุณแม่คุณพ่อตามเทศกาลต่างๆเนี่ยเขาก็จะร่วมกิจกรรมที่ดีอย่างนี้เลย
ใช่แล้ว อืม อืม ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ
ค่ะ
หมดเวลาของรายการผู้หญิงอยากสวยแล้วค่ะ
แต่ไม่เป็นไรค่ะยังเจอกับเราได้ในทุกวันนะคะแต่วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ